สวัสดีค่ะ ชื่อดวงกมลสายด้วงนะคะ เป็นนักกิจกรรมดนตรีบำบัด ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเต้นตารางเก้าช่องกันนะคะ ก่อนที่เราจะเต้นตารางเก้าช่องกันนะคะ เราต้องมารู้ประโยชน์แล้วก็การทำตารางเก้าช่องกันก่อนนะคะ การเคลื่อนไหวตามตารางเก้าช่องนะคะ ใช้เพื่อกระตุ้นสมองนะคะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาหรือเป็นน่องนะคะ เราสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ โดยใส่เพลงเข้าไปนะคะ เพิ่มความสนุกสนานค่ะ ส่วนผู้สูงอายุนะคะ ถ้าจะเต้นนะคะ ควรใช้ที่ใช้เพลงช้านะคะ แล้วก็เป็นเพลงที่มีจังหวะที่เหมาะสมนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ควรทำอย่างน้อยนะคะ อาทิตย์ละ สองถึงสาม วันนะคะ ต่อสัปดาห์นะคะ ครั้งละ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ระหว่างที่เต้นนะคะ ถ้ารู้สึกเหนื่อยหรือเวียนศีรษะนะคะ ให้หยุดทันทีนะคะ อย่าเต้นต่อนะคะ ตารางเก้าช่องนะคะ มีสองแบบนะคะ มีแบบใช้มือและแบบใช้เท้านะคะ แบบใช้มือนะคะ จะเหมาะสมกับผู้สูงอายุที่ติดเตียง หรือการทรงตัวไม่ดีนะคะ เพื่อช่วยกระตุ้นสมองนะคะ และก็การเคลื่อนไหวของมือนะคะ แบบใช้เท้านะคะ จะเหมาะสมกับผู้สูงอายุที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนไหวค่ะส่วนอุปกรณ์นะคะที่เรามาทำตารางเก้าช่องกันนะคะ ก็คือฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ ถ้าเราไม่มีฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ที่บ้านทำที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นพื้นบ้าน พื้นไม้นะคะ แล้วก็พื้นปูนหรือพื้นกระเบื้องโดยการใส่ตัวเลขเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ เราตีตารางตรงนี้นะคะ เราจะต้องติดสกอตเทปทั้งสี่ด้านนะคะ ถ้าไม่ติดเนี่ยมันจะทำให้เราลื่นและล้มได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาสาธิตนะคะ การเต้นตารางเก้าช่องกันนะคะ การเต้นตารางเก้าช่องนะคะ เราสามารถที่จะใช้เท้าซ้ายหรือเท้าขวาก่อนก็ได้นะคะ แต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใช้เท้าซ้ายกันนะคะ ตัวเลขทั้งหมดนะคะ เป็นทั้งหมดสี่ตัวเลขนะคะ ในการย่ำเท้านะคะ สอง สอง หนึ่ง สาม สอง สอง สี่ หก นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ซ้ายสองขวาสองซ้ายหนึ่งขวาสาม ซ้ายสองขวาสองซ้ายหนึ่งขวาสาม ซ้ายสองขวาสองซ้ายสี่ขวาหก ซ้ายสองขวาสองซ้ายสี่ขวาหก นะคะ ตรงนี้นะคะคือสาธิตการเต้นตารางเก้าช่องนะคะ เดี๋ยวเรามาเต้นตารางเก้าช่องโดยใช้เพลงกันค่ะ ย่ำเท้านะคะที่หมายเลขสองนะคะไป นิ่ง สองสองหนึ่งสามนะคะ ไปสองสองหนึ่งสามสองสองหนึ่งสามสองสองหนึ่งสาม สี่ ห้า หก เตรียมเปลี่ยนนะคะสองสองสี่หกค่ะไปสองสองสี่หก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  สี่ ห้า หก เจ็ดเตรียมเปลี่ยนนะคะห้าห้าเจ็ดเก้านะคะ ไปห้าห้าเจ็ดเก้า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  สี่ ห้า หก เตรียมเปลี่ยนนะคะแปดแปดสี่หกนะคะไปแปดแปดสี่หกแปดแปดสี่หกแปดแปดสี่หก สี่ ห้า หก เจ็ดเตรียมตัวเปลี่ยนนะคะห้าห้าหนึ่งสามนะคะ ไปห้าห้าหนึ่งสามห้าห้าหนึ่งสามห้าห้าหนึ่งสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ย่ำที่หมายเลขสองค่ะ จนกว่าจะจบเพลงนะคะ เป็นไงบ้างคะกับการเต้นตารางเก้าช่องนะคะอย่าลืมนะคะเอากลับไปทำดูนะคะจะได้รู้ว่าการเต้นตารางเก้าช่องนั้นมีความสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนนะคะวันนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
รามาธิบดี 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 สถาบันนี้มีความสำคัญ รามาธิบดี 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 รามาธิบดี